สวัสดีครับคลิปนี้เป็นการปลดบล็อกนะครับคนที่เราเคยซ่อนออกจากช่องเรานะครับแต่ตอนนี้เราจะเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปปลดบล็อกให้เขาสามารถที่ทำได้นะครับอันนี้คือหน้าช่องเรานะครับเราต้องเข้าไปหลังบ้านนะครับก็คือไปที่จัดการวิดีโอนะครับ หลังจากนั้นให้มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้มาที่ชุมชนนะครับ หลังจากนั้นมาที่ตัวกรองอัตโนมัตินะครับแล้วเราเลื่อนมานะครับแล้วพอมาตรงนี้นะครับผู้ใช้ที่ถูกซ่อนนะครับแล้วทีนี้ถ้าเราจะปลดบล็อกเขานะครับผมจะปลดบล็อกคนนี้นะครับผมจะปลดบล็อกคนนี้ให้เขานะครับเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ หรือเราจะปลดบล็อกคนนี้ด้วยนะครับเราก็มาคลิกออกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการปลดบล็อกเขาแล้วนะครับต่อไปเขาก็สามารถที่จะเห็นช่องเราได้นะครับส่วนคนอื่นๆถ้าเราไม่ปลดบล็อกให้เขาเขาก็ยังถูกซ่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นคนพวกนี้นะครับทำไมถึงผมบล็อกเช่นเขาคอมเมนต์ด้วยคำหยาบนะครับหรือว่าพูดไม่ดีกับเรานะครับ ใครด่าเราด้วยถ้อยคำหยาบๆนะครับมันไม่สมเหตุสมผลนะครับนอกจากที่เราซ่อนเขาจากช่องเราแล้วนะครับเราก็รายงาน YouTube ด้วย หลังจากที่เราปลดแล้วเราต้องมาบันทึกนะครับถ้าไม่บันทึกตรงนี้นะครับถ้าเราลืมบันทึกนะครับเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้เราต้องมากดบันทึกนะครับ คลิปนี้เป็นการปลดบล็อกหรือปลดผู้ที่เราเคยซ่อนเขาไว้จากช่องเรานะครับให้เป็นอิสระนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ